สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีอัปเดต Windows 10 นะครับ แบบง่ายๆนะครับ ให้เรามาที่ Start Menu นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Check for Update นะครับ จะเป็นตัวนี้นะขึ้นมา เราคลิกที่ Check for Update นะครับ จะเห็นว่ามันขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกคำว่า check for update นะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็พอคลิกเสร็จปุ๊บ มันก็จะมี list รายการ อันนี้ของผมอัปเดตหมดแล้วมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะมี list รายการขึ้นมาว่ามีอะไรบ้างนะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเครื่องของเรามันก็จะอัปเดต Windows ให้เราอัตโนมัตินะครับ ซึ่งการอัปเดต Windows เนี่ยมันจะไม่มีข้อเสียอะไรนะครับ เนื่องจาก ยกเว้นกรณีที่เครื่องเรามีปัญหาเท่านั้นนะครับ เราถึงจะสามารถ ยกเลิกได้นะครับ อย่างสมมติว่าเครื่องเรามีปัญหาเนี่ย เราสามารถไป view update history ได้นะครับ แล้วเราก็ เอาตัวที่เราอัปเดตล่าสุดนี้ออกนะครับ เราก็ไปเลือกที่ uninstall update เนี่ยนะครับ มันก็จะมีไอ้ตัวที่เราอัปเดตมาใหม่นะครับ มันจะมีวันที่บอกให้เราไปคลิกแล้วก็เลือก uninstall ออกได้เลยนะครับ ถ้าสมมติว่าเครื่องเรามีปัญหานะครับ หลังจากอัปเดตแล้ว แต่ปกติเวลาอัปเดตเสร็จเนี่ย ส่วนมาก มันจะคอยแก้บั๊กต่างๆของ Windows ให้เรานะครับ แล้วก็อัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ๆนะครับ ส่วนมากจะเป็นการอัปเดตแอนตี้ไวรัสมากกว่านะครับ จะเป็นการอัปเดตไอตัว Windows Defender ตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีอัปเดต Windows ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆสามารถทำกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ